ร้อยมุกพันห้าห้า
ทีมนี้หล่อกว่าเยอะ ชนะเลยชนะเลย
เนี่ยเห็นขาวๆอย่างนั้นน่ะข้างในอาจจะดำก็ได้ อย่างผมเนี่ยดำๆข้างนอก ข้างในอาจจะอมชมพู
เดี๋ยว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 ขอใช้สิทธิ์พาดพิงจะมาอมทำไม
หมายถึงว่าสีผิวสีผิว
อ๋อ
เราไปลำเพลินแล้วลำเพลินใช่ไหม
อาจจะเสียงก็ได้แต่ว่าที่แต่งมาอย่างนี้เพื่อให้มันดูแหวกแนวไปหน่อยเนี่ยบางคนเนี่ยใส่ขาสั้นบ้าง
ครับ
ขายาวบ้าง
ครับ
ของผมกางเกงขาสามส่วน นี่ไง
<laughs>
มันสามส่วนยังไง
อันนี้ส่วนบนไงอันนี้ส่วนล่างและส่วนอ้างว้างที่ยังว่างอยู่ส่วนอ้างว้างที่ยังว่างอยู่
รองเท้าไปไหนอ่ะ
ใส่ข้างเดียว
เพราะ
ให้มันพักไปข้างๆไปให้มันพักไปข้างๆไป
ให้พังไปข้างๆไป
ถูกต้อง
ฝั่งนี้คุณนุกเป็นลำเพลิน
ใช่ครับ
คุณขนมต้มเป็นเต้
คุณขนมต้มทำอะไรที่ไหนคุณ
เป็นนักดนตรีครับ
เป็นนักดนตรีเล่นเครื่องดนตรีอะไร
ตีกลองครับ
ตีกลองนะเคยเป็นนักร้องไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยอ้าวแล้วเคยร้องเพลงไหม
ก็เคยบ้างครับ
เคยบ้างนะ
ครับผม
ไหวไหมชีวิตไหวไหม
ไหวครับไหวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้คือคนขาดแกเลยไปเอาขนมต้มมาป่ะ ฮะนุกยังไงวงเดียวกันป่ะเนี่ย
ครับ
คุณคุณวงเดียวกันคุณเป็นนักร้องไหม
เป็น
นักร้องประจำวงแล้วไปเอามือกลองมา
ครับ
อย่างงั้นหรือเปล่า สงสารเขาเนอะเคยคิดสงสาร
โธ่
ใช้ตบตบไหล่ใช้ตบไหล่ ใช้ตบไหล่
อายุเท่าไหร่เองขนมต้มเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอายุยี่สิบสองอายุยี่สิบสอง โอ้โหแล้วสักสามสิบจะหน้าเป็นยังไง
วงอะไรชื่อวงอะไรวงเราอะ
สันขวานแบนสันขวานแบนครับ
สันขวาน
ขวานแบน โอ้ย ไอจะสนุกดีไหมวะสนุกไหมวะ
เล่นที่ไหนมีร้านประจำไหม
ไม่ไม่ครับเล่น
เป็นแบบรับจ้างทั่วไป
ครับ
งานเลี้ยงงานแต่งงาน
ใช่ครับ
เล่นงานแต่งงานด้วยเหรอ
งานแต่งงานฮะ
โอ้ชื่อวง
วันนี้เชิญบ่าวสาวนะครับเต้นกันสนุกนะครับกับสันขวานแบน แต่คุณเลือกเลือกฝั่งนู้น
เลือกบีเพราะว่าเขามีโทนเสียงคล้ายๆกันกับผมครับมีมีเสียงแหบติดนิดนึงแต่พี่ก๊อตเขาเสียง ออกเริ่มโทนแหลมๆนิดนึง
ขนมต้มเนี่ยร้องมามีความคล้ายกับเต๊ะนะคะส่วนน้องนุกเสียงเขาก็จะมีความนุ่มๆนิดนึงพอมาเทียบกับฝั่งนี้นะคะอะไรอะไรมันก็ดูจะเกินๆไปหมดทุกอย่าง
นุกเนี่ยเสียงหล่อเหมือนหน้าส่วนขนมต้มก็ตามสภาพตามสภาพอะลูกนะ เสียงเขาจะแบบแข็งแรงรูปร่างของขนมต้มดูแข็งแรงอะไรเงี้ยมันก็เลยเห็นความแตกต่างที่มันชัดเจน
รอบตัดสินแล้วฮะ
อ่าสูสีนะหกหนึ่งอ่าหกหนึ่งทั้งคู่ครับเอหรือบี
นุกเสียงดีมากนะครับเหมาะแล้วร้องเพลงต่อไปนะครับส่วนขนมต้มก็ตีกลองตีกลองดีมากครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขนาดโดนแป้งยังหล่ออยู่เลยยังหล่ออยู่เลย
รอไปรอไป
แต่พี่กันนี้อยากขอเรียกอยากขอเรียกมากเลย เห็นแล้วอยากขอหวยมากเลย
แล้วเบิร์ดบ้างระหว่างต้นกับนุก
นุกกับต้นก็ต้นเขาเก็บรายละเอียดของผมได้เยอะกว่าเขาประมาณนี้แต่นุกก็เสียงมีติดแหบเพราะมากครับ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ๆพี่เขาว่าเขาหลอกกับพี่พี่เลยไม่เลือกเขาหลอกกับพี่พี่เลยไม่เลือก
จริง
ร้อยมุกพันห้าห้า